สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้ว อ่า วันนี้ก็ มา เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการข่าวอัปเดตของ รายการ ของผมนะครับ ก็คือ Action Gamer วันนี้จะมาอัปเดต เกี่ยวกับ patch ใหม่ล่าสุดของ HoN นะครับ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ สิบหก พฤษภานั่นเอง มาดูกันเลยว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เริ่มด้วยฮีโร่ตัวใหม่กันเลยนะ ครับ Leaf Walker นะครับเปิดให้ซื้อกันแล้วนะครับ
Ah, it's you again. What can I do for you?
กับมีเอ่อ เอ่อตอนตายคองคองกอนะครับ ให้เปิดให้ เปิดให้แจกฟรีนะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาแจกฟรีนะครับ อ่า แล้วก็ลืมบอกไปด้วยว่า Leaf Walker เนี่ยมาพร้อมอวตารของเขาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เอ่อ ในอาทิตย์นี้เนี่ยยังมี เอ่ออวตารนะครับของสองฮีโร่นะครับ ตัวใหม่มานะครับ ก็คืออวตารของ Behemoth นั่นเอง ซึ่งนะครับ เป็นอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยอวตาร Behemoth นะครับ อ่าผมบอกไว้เผื่อคนไม่รู้แล้วกันนะ คนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็แจกฟรีครับ เอ่อกับอวตารของ Electrician นะครับ เอ่อ Electrician อยู่ไหนวะ อ่านะครับ แจกฟรีนะครับ ใครที่มีตัว Electrician อยู่แล้วก็คงจะดีใจกันไปกับ Steam Hack นะครับของ Electrician นะครับ ซึ่งเป็นอวตารนี้อ่า สุดยอดเลยนะครับ แจกฟรีกันยกใหญ่นะครับกับ patch นี้นะครับ เอ่อก็เออถ้าตายเนี่ยก็คงจะต้องซื้อเออ ซื้อ เออกดไอผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรกด กดเรียกร้องความสนใจแล้วกันนะครับ คือต้องซื้อมาก่อนไม่งั้นคุณก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าซื้อได้แล้วผมทำไม่ได้ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้อ่า อ่าใช่ครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใน patch นี้ อัพ patch ป่าให้อีก patch หนึ่งครับ คือ Mid War นั่นเอง คือเป็นการสู้กัน ไม่มีแบ่งแยกนะครับ ก็คือว่า map ธรรมดาที่เราเล่น ห้าห้า เนี่ย คือมีให้สามทางใช่ไหมครับ แล้วก็ map สามสามเนี่ยจะมีให้สองทาง แล้วก็ map พิเศษที่จะเป็นสามทางที่เออผู้เล่นใหม่จะงงๆนะครับ แล้วก็ นี่ map ใหม่เลยครับ Mid War อ่างั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า Mid War เนี่ยจะ โหดร้ายทารุณกันขนาดไหน มาลองด่านใหม่พร้อมกับฮีโร่ตัวใหม่ไปกันเลย อ่าครับในระหว่างที่ผม
Your command.
ก็
Homicidal!
เละเทะเทเมากันอยู่นะครับ ก็มาดูกันในส่วนของ Mid War กันบ้างเลยนะครับ map Mid War นี้ก็ นะ กดร้านค้าได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณจะกดคีย์ลัดด้วยการกด
Big Bear!
B ก็ได้เหมือนกัน
Fabulous!
นะครับ แล้วก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่ ก็ ฮีโร่ตัวใหม่ขอเป็นอีก
There is nothing but chaos in the rifts of Newerth.
ตาหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจัด ให้ก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถวาร์ปไปตรงนี้ได้ ก็คือเขาจะเขาจะไม่เสียเวลานั่นเอง
We await your command.
จะได้ไม่ต้องไปเดินตี barrack อะไรนั้นทั้งสิ้นนะครับ
Chaos unending.
ก็มีทางเดียวนะครับ ไม่ต้องเดินแยกไปหลายทางนะครับ ตีคีกันแต่ว่าแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นการเละเทะครับ ก็คือสู้กันไม่รู้เรื่องอะครับ คิวกันได้เรื่อยๆครับ ไม่สนอะไรแล้วครับ
Absolutely
ครับก็ตีส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คองก็จะมีหนึ่งที่เหมือนเดิมนะครับ คือตรงจุดแดงๆใหญ่นี้แล้วก็มีฟาร์มไปข้างบนนะครับ การฟาร์มนะครับ อีกแล้วครับ